ที่ดีให้หายทุกอย่างและเรียบร้อยคนไทยลืมปุ๊บ
กลับมารอบนี้เป็นยังไง
ภาพยนตร์จ้ะนี่
มาเลยเหรอ
การภาพยนตร์ไป3 ปีนะ
ค่ะ
กลับมาอย่างเต็มภาคภูมิตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะคะชื่อเรื่องรักง่ายๆเลยเป็นเรื่องรักง่ายๆรักเอาอยู่
อะไร ผ่านมาเนาะ
แน่นอนที่สุดอ่ะเราไปดูภาพบรรยากาศในงานน่าจะเป็นงานแถลงข่าวนะคะฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์ค่ะก็จูงมือนักแสดงน้องใหม่ชื่อว่าน้องก๊อปปี้บุษรินแล้วก็มีคุณน้องอ้น AF8 นะคะแล้วก็มีเบลเบญจรัตน์ก็เปิดตัวภาพยนตร์รักอารมณ์ดีเรื่องรักเอาอยู่เห็นผู้กำกับแล้วนะจ๊ะแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมา
อืม ผู้กำกับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคุณพจน์อานนท์นั่นเอง
เขาคู่กันอยู่นะมีฟิล์มต้องมีโพสมีโพสต้องมีฟิล์ม
ค่ะ อืม
กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้ว 17 มกราคมนะจ๊ะโรงภาพยนตร์ U Hollywood ที่ศูนย์การค้ายูเนี่ยนมอลล์นั่นเอง
ค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องรักเอาอยู่เป็นผลงานล่าสุดของฟิล์มหลังจากที่ห่างหายไปจากวงการภาพยนตร์อู้หล่อเหมือนกันเนาะ
อืม
นี่หายไป3 ปี
เอ๊ะในสคริปต์ไม่มีนะไอ้อู้หล่อเหมือนกันเนอะเนี่ย
ไม่ตัดภาพมาเห็นฟิล์มแต่งตัวแบบเต็มยศไงโอ้
อ๋อ
หล่ออยู่หล่อเลย
อ๋อมีเหตุการณ์น้ำท่วมด้วยก็ถึงได้เป็นแบบรักเอาอยู่นี่เอง
ใช่ไงก็นี่แหละเขาเอาเหตุการณ์ที่ผ่านมาเลย
อ๋อ แล้วถ่ายทำในขณะที่น้ำยังท่วมกรุงเทพอยู่ด้วย
ถ่ายจริงๆเลยจ้าไม่ต้องเอาน้ำมาเปลืองน้ำงบอะไรงบกองไม่เอาเอาน้ำท่วมจริงๆ
อืม อ๋อ มีหน้าถึงชื่อเรื่องรักเอาอยู่นั่นเอง
ด้านผู้กำกับพจน์อานนท์ก็ตั้งใจอยากให้เป็นภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนังแนวใหม่ที่บันทึกเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาไว้บนแผ่นฟิล์ม
ค่ะ
เหมือนกับเป็นการช่วยเตือนสติคนไทยให้ใช้ชีวิตให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้นี่เขาเป็นอะไรใส่เป็นหมีเลยเหรอ
อืมคงอากาศคงหนาวอ่ะ
ไม่ใช่เขาใส่เป็นเขาน่าจะถอดคุณพจน์น่าจะถอดหัวเอาที่
หาเหรอ
จริงๆแล้วเนี่ยก็
เป็น
อาจจะมาเปิดตัวเป็นชุดพิเศษของเขาอะไรแบบนี้
เป็นเพียงส่วนเล็กๆแค่นี้เองครับก็พี่พจน์แล้วก็พี่ๆที่ มีประสบการณ์สูงกว่าเขาก็คอยช่วยทำให้หนังเรื่องนี้ออกมาได้ดีแบบนี้ครับ
ดูเรื่องราวแล้วเป็น romantic comedy
เขา romantic comedy ครับ
เรียกว่าลุยน้ำท่วมทุกพื้นที่เลยปะคะไปที่ไหนบ้างอะคะ
ลุยทั้งเรื่องเลยครับเราไปลัง เท้าดอนเมืองทุกที่เลยพุทธมณฑลทุกที่ที่ท่วมนะครับก็
พุทธมณฑล ไปหมดเลย
หนังด้วย2คือได้ไปเยี่ยมประชาชนที่ประสบ จะมีอีกหลายมุมนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะดูภาพในข่าวในสภาวะน้ำท่วมว่าโหทำไมลำบากขนาดนี้แต่ว่าเราพยายามเก็บภาพที่มีความสุขมาก็ยังมีอยู่หลายครอบครัวที่มีความสุขนะครับเด็กๆที่กระโดดน้ำมาจากบนสะพานนะครับลงมาการใช้ชีวิตในแบบน้ำท่วมของคนไทยที่สามารถอยู่ได้นะครับก็มาอยู่ในหนังเราหมดมันเป็นอะไรที่เป็นโรแมนติกแล้วก็บวกกับมี comedy เล็กๆน้อยๆอยู่ด้วยก็ขอฝากนะครับรักเอาอยู่
มี อ๋อเราช่วยกันมากกว่าฮะเราอยากทำอะไรให้คนได้ดูอะไรแปลกๆบ้างได้รำลึกถึงวันที่น้ำมันท่วมกรุงเทพว่าเป็นยังไงใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ได้เห็นว่าน้ำกรุงเทพเป็นยังไงก็ไปดูในหนังเรื่องนี้เพราะเรา ฮะ
ผู้กำกับยังอินอยู่เลยนะเนี่ย
อืม
นะก็สำหรับภาพยนตร์เรื่องรักเอาอยู่เป็นเรื่อง ขึ้นในช่วงน้ำท่วมนะคะบอกเล่าเรื่องราวของคู่รักที่มีโอกาสพูดคุยและก็สนิทสนมกันเพราะว่าเกิดน้ำท่วมนั่นเองนอกจากได้ชมภาพยนตร์น้ำท่วมในมุมมองแปลกใหม่แล้วก็ยังจะได้เห็นรอยยิ้มของคนไทยในสังคมที่สู้ไปพร้อมกันก็อย่างที่คนไทยทุกคนเรารู้กัน
ค่ะ
ในวิกฤตมันก็มีสิ่งดีๆเนาะอาจจะมีรอยยิ้มมีการช่วยเหลือกันของคนไทยเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณพจน์นำเสนอมุมมองอย่างไรในเรื่องของน้ำท่วมที่ผ่านมาบ้างแต่ที่แน่ๆ
ค่ะ เปิดตัวเมื่อมกราไป
ใช่นะก็
แล้วจะฉายเมื่อไหร่คะ
มีนาคมจ้ะ
โอ
คุณพ้จน์ไม่ต้องกลัวหนังเขาถ่ายไม่นานตัดต่อแป๊บเดียวออกเลยไปดูกันเยอะๆ
อืม ค่ะสนับสนุนหนังไทยภาพยนตร์ไทยด้วยนะคะก็จะได้มีกำลังใจในการสร้างภาพยนตร์ดีๆนี้ต่อไปค่ะ
รักเอาอยู่เป็นการใช้ชื่อคำว่าเอาอยู่เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เป็นกระแสนะ
ใช่ก็เป็น คำฮิตติดกันไปเลยนะคะข้ามปี
<laughs> ต้องขอบคุณท่านนายก <laughs> นะจ๊ะ อ่ะมาออกนอกเรื่องไปซะละ
ค่ะ
กลับเข้ามาบันเทิงกันดีกว่า
คุณหยาดทิพย์ราชปานหลายคนเนี่ยเขาก็วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เมาส์กันว่าเอ๊ะตอนนี้เป็นนางเอกขาลงหรือเปล่า